สวัสดีครับธนภัทร พุ่มพันธ์ม่วงครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
3-4 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศักดิ์สมชายครับ
อยู่
ชลบุรีครับ
ชลบุรีเลย มีใครเป็นผู้ฝึกสอนเรามั่ง
เพื่อนๆพี่ๆนะคะ
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุ
15 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 160
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
46 47ประมาณ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอทัพหน้าเนาะไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย เราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ได้ดูบ้างนิดหน่อยครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยฝีมือเร็วครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยตามสไตล์บ้างครับ
และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่นี่แหละครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับเพชรชัยนาทครับ
เปมั่งวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่
42 ครึ่งครับ
42 ครึ่งวันนี้ต่อยที่เวท
42 ครับ
42 เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
มาเกินโลกว่าครับ
นี่ก็ผ่านเพิ่งผ่านเรียบร้อย ร่างกายเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
4-5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเลยประมาณ
19 ครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่นะครับ
ขอโชคดีครับ